นี่คือเส้นทางในการเดินทางเข้านะคะ คือผู้ใดเว้าภาษาอังกฤษบ่ได้บ่ยากค่ะเดี๋ยวเขามาถนนเส้นนี้นะคะเขาสิเว้าภาษาอังกฤษได้เลยทันทีเมื่อเขาลงนะคะ ฝุ่นไม่ต้องห่วงนะคะ นี่ดูบรรยากาศคุณจะได้ฟิวชั่นอีกหนึ่งฟิวชั่นมีหน่อยผ้าทั่วนะคะโดยพี่ปิวนะคะ กล้องอาจจะไม่ชัดหรือกล้องอาจจะสั่นต้องเป็นไปตามพื้นที่นะคะเพราะว่ารถมันโยกถนนแบบนี้ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเราเข้ามาในป่า ดังนั้นขนมหรือสิ่งของที่ซื้อมาในมือนี้รับรองว่าพวกท่านจะได้บุญเต็มที่แน่นอนนะคะ ใช่ไหมคะพี่ปิว
ใช่เลยครับแน่นอนครับ เพราะว่าเดี๋ยวเรามีเด็ก
ถ้าไม่สิถ้าถ้าไม่ใช่รถพี่ปิวมาไม่ได้เพราะว่ารถพี่ปิวเป็นรถโฟร์วีลนะคะ
ๆครับ
ถ้ารถธรรมดาเข้ามาได้ง่ายไหมพี่
ธรรมดานี่ก็ลำบาก
อาจจะได้ร้องไห้เนาะ
ครับ
นี่ดูนะคะนี่นะคะถ้าบอโฟวิวเนี่ยมีซิดหล่อฟรีนะคะเพราะว่าฝุ่นก็ฝุ่นเลยนะคะถ้าฝนตกก็โคลนคือโคลนเลยนะคะ
ยิ่งถ้าฝนตกด้วยนะครับ ก็ถ้าไม่ใช่รถขับเคลื่อนสี่ล้ออย่างนี้นะไม่ต้องมาเลยครับ
เลิกล้มความตั้งใจไปเลยเนาะ
เดี๋ยว เลิกล้มไปได้
นี่เราให้ดูเลยนะว่าเราไม่เมค
แต่นี่คือป่าดงดิบจริงๆเลยนะครับในสมัยก่อนนะเป็นป่าดงดิบเลย เป็นแนวเขตชายแดนติดต่อระหว่าง ประเทศไทยกับประเทศพม่าครับ
ระยะห่างจากนี่ไปถึงพม่าในเขตเนี้ยมันห่างกันไกลไหมพี่
เออคุณฟิวเคยเดินไปแล้วนี่
ผมเคยเดินไปก็ประมาณสี่วัน
นั่งฮอมา
จากนี่ใช่ไหมคะ
ครับจากที่เราจะไปจอดรถเนี่ย สี่วัน
โอ้พี่น้องดูนะคะ ท่านจงดูท่านจงดูว่าเรามาจริง
สุดยอด โอ้ตรงนี้รถเก๋งหมดติดแล้วคุณฟิว
ผู้ยิ่งยังข่อยก็ได้ adventure เด้อมือนี่ขอบอก เราทำได้ ถ้าเราใจถึงสักอย่างใช่ไหมป๊อต on tour
โอเค
<laughs> โอเคอย่างเดียวเลยไม่ได้ on tour นางน่ะเผลอไม่ได้นะนางเดินตามตูด
ใครมาชวนผมเที่ยวป่าเนี่ยผมถือว่าให้เกียรติผมอย่างแรงเลยนะครับ
เนี่ยหนูชอบมากเลย
อ่า
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้มาเมืองไทยอีกรอบนึงนะ
ครับยินดีนะครับ
จองตัวพี่ปิวไว้เลยทีนี้เราจะออกทริปยาวเลย
ด้วยความยินดี ครับ
ทริปแบบว่าเขาเรียกอะไรอะ ตะลอนน่ะย้ายที่เหมือนกบเหมือนเขียดไปเรื่อยๆ
ครับ
เราจะเป็นคลิปปักกดแล้วนะต่อไป หมายถึงรอบหน้านะคะจะมาหรือไม่ไม่ได้มาก็อยู่ที่แรงสนับสนุนของพี่น้องนะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เงินทองเนาะค่ะบอกง่ายๆซะ
นี่สะพานเพิ่งเสร็จ
ป่านี้เพิ่งสร้าง
นี่เมื่อก่อนพี่ทิววิ่งข้างใช่ไหม
ใช่ลงน้ำ
สมัยก่อนเนี่ยมันจะต้องวิ่ง
หนูเห็นพี่ลงตรงนี้แล้วออกข้างเออ
มันจะต้องวิ่ง มันจะต้องวิ่งตามน้ำไป
อืมนี่พี่
สวนน้ำขึ้นไป
ใช่เมื่อก่อน
สมัยก่อนเนี่ย
นี่นะคะ
ในน้ำตลอดนะไม่ใช่ว่าขึ้นมา
ว่า adventure จริงไหม
แค่
เนี่ยสวนไปทางโน้น
คือในน้ำตลอดไง
นี่คือเพิ่งเสร็จใหม่ๆนะคะเนี่ย
เพิ่งเสร็จ
ในน้ำตัดไปขึ้นช่องไหนเนี่ย จำได้ ก็
เป็นปลาย่างนะคะปลาย่างปลาย่าง
กระโดดข้ามก้อนหิน
ร่มรื่นดีนะกลางคืนนอนเย็นเจี๊ยบเลยเนี่ย
ปลูกเปดีกว่า
นี่เขาไม่กรีดแล้วเนาะนี่เขาคว่ำถ้วยแล้ว
หน้าปลูกเป
เห็ดที่ใต้ป่ายางนะอร่อยนะพี่เขาเรียกเห็ดอะไรนะจำไม่ได้ละ
เห็ดเนี่ย
เห็ดที่เกิดจากใต้ข้างใต้ใบใบยางอ่ะ
อ๋อเห็ด
อร่อยอันนั้นอ่ะ
เห็ดหน้านี้น่ากลัวฝนไม่ตกเลย
อุ้ยพี่น้องดูนะ แล้วมาจะเอ๋เห็นไหมนู่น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 ดูดู
สะพานสอง
adventure
โอ้ยสะพานนี้ โอ้โหใช้ได้ก่อนนี้ลงลงข้างล่าง
หนูเห็นอยู่คลิปนี้คลิป
สมัยก่อนก็ต้องเนี่ยต้องสวนไปเนี่ย
ตรงนี้แหละที่ว่าพี่ต้องขึ้นตรงข้างตรงนี้ใช่ไหมล่ะ
ใช่
เพราะว่าเมื่อก่อนสะพานยังไม่เสร็จก็ให้ออกด้านข้างอย่างนี้ก่อนนะคะนี่เสร็จแล้วเราก็วิ่งได้ เพราะว่าช่วงที่ไม่แน่ออนทัวร์มาถ่ายทำคลิปก่อนมีหน่อยเพิ่นมานี่ สะพานยังบ่เสร็จนะคะให้เขาให้แล่นทั้งข้างนะคะ มีหน่อยกระดวงดีไปอย่างหนึ่งคือสะพานเสร็จแล้วนะคะ
หน้าน้ำหลากก็
ถ้าเบิ่งที่ลานี่บรรยากาศข้างๆนะคะพี่น้องคิดเบิ่งว่าสมัยที่ถ้ามันบ่มีถนนถ้ารัฐบาลเฮายังบ่เข้ามาเฮ็ดถนนให้นี่จะลำบากแค่ใดพี่น้องคิดเบิ่งเอาจากหมู่บ้านเขาแล้วก็ออกไปหาข้างนอกนะคะ นี่ตอนนี้ก็บ่ทันได้ถือว่าสบายเด้อค่ะเพราะว่ายัง แต่ก็ยังดีขึ้นกว่าแต่เก่าหลายเนาะพี่ปิวเนาะ
เนี่ยผมขี่
ก็ดีขึ้นเยอะ
ถือว่าดีแล้วถือว่าดี
มอเตอร์ไซค์มาจากบ้าน ที่
ก็ดีกว่าเมื่อก่อนมากมาย
สมัยไม่มีถนนด้วย
นี่ยังมอไซค์วิ่งได้อย่างน้อยก็ไปมาหาสู่ได้ง่ายขึ้น
ยก สมัยก่อนยกมอเตอร์ไซค์ข้าม ไม้เสียบแบก ต้องมารถนี่เจ็ดสิบซีซีคันเล็กๆฮอนด้า
นี่
มันนอนป่า
คอยเด้อค่ะเฮ้ยคอยเด้อนี่คอยได้บ่แม่นธรรมดา
ยกได้ ไม่ใช่มานอนอย่างเดียวนอน มันตื้น
ก็เมื่อก่อนเห็นพี่เอามอมอไซค์มาเส้นนี้ไม่ใช่เหรอ
อุ้ยไหล ฟิวเคยขี่มอเตอร์ไซค์วิบากนะก็ไม่
นี่
work เล่นรถดีเลย
ผมเคยมีไอ้พวก เป็น Honda เป็น Honda เอ็กซ์ อาร์ หกร้อย อาร์
บึ้นบึ้นบึ้น
โอ้นั่นวิ่ง มันมากเลย
เออ แต่ไม่ work ไม่สบายเหมือนทดโควิด
แต่ไม่ ไม่ไหวครับ
ออกก็ไม่ได้
ทุกอะไรก็ไม่ได้ แล้วก็วิ่งเลยน้ำก็ไปล้มในน้ำอ่ะ
เอา
เบิ่งนะคะว่า เส้นทางเข้ามา
เดี๋ยวไปผมจะไปสิบหกคลองคราวนั้นน่ะ
เออล้มในน้ำ
ผมจะไปเที่ยวสิบหกคลอง
เราตั้งใจขนาดใดนะคะเนี่ยนะข้างล่างนะคะเป็น
มัน วิ่งไปได้แค่คลองที่สามเท่านั้นเองล้มกลางคลองเลยครับ
เป็นเหวนะคะข้างล่างเป็นเหวนะคะไม่ใช่อะไรนะคะดูด้วยนะคะ ถ้าไม่เพื่อพี่น้องก็ไม่มาอีหลีได้นี่ค่ะ เราขึ้นเบื้องโลดแพ้ผ่าตัดข่อยกลับไปก็สิได้แบบใดว่าเป็นหยังข่อยกินน้ำซ่าเสริมความมึนใหม่
ตอนที่มีขี้โคลนตกลงไป รถรถที่วัดตกเลยวันนั้น
อ่าตรงมาตรงเนี้ย
ตรงนี้นะ
นี่
อืม
นี่นี่พี่เขาบอกว่ามีรถตกตรงนี้นะคะ
รถหลวงพ่อที่วัด
เพราะว่าถ้าล้อรถไม่ดีจริงๆนะมันถลายได้นะโชคดีที่เรามามันไม่ฝนนะคะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่นี่เป็นคนอีสาน
มาเบ้ากันแน่ เบาได้บ่
คุณปิวให้มีดไปเล่มหนึ่งรักของใต้แต่ว่าอย่าไปบอกว่ามีเหล้านะโอ้ไม่ต้องกลับเลย
ไม่ต้องมาเฝ้าเราก็ได้เนาะเราอยู่ของเราได้
มาได้แต่อย่าไปบอกมีเหล้า
โอ้ยนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอารถนะ
หัวหน้าตำรวจที่นี่ก็เป็นคนอีสาน
นี่ เฮาหวังว่าเฮาสิไปทันน้องๆในโรงเรียนเด้ออย่าเฝ้าเรื่องโรงเรียนก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แห่งวันศุกร์ ฮู้จักบ่ล่ะว่าซ้อความโชคดีเจ้าสิฮอดโรงเรียนอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะ หนูดูกระจกหลังช่วยลุงปิวด้วยนะเผื่อว่าของเราร่วง
ไม่มีครับ
ร่วงก็ไม่เป็นไรแล้วเพราะนี่เข้าเขตหมู่บ้านกะเหรี่ยงแล้วก็มาแย่งกันเราเอง
ไม่ใช่ไอ้
ถึงบ้านเขา
รถมันโยกไงพี่กว่าของมันล้นไม่ใช่อะไรเพราะว่าตอน
ก็ไม่เป็นไรก็
ก็แจกมันไปเลยใช่ไหม
อ่าใช่
งั้นเราก็แกล้งโยนไปสักครึ่งหนึ่งดีไหม
บ้านผู้ใหญ่ชัยนี่ บ้านผู้ใหญ่ชัยนี่ยังไม่ได้ทำถนนใช่ไหมคุณบิว
ยัง
โอ้บรรยากาศแก
ทหารเขายังไม่อนุญาต
มันยังเป็นที่สุดป่า
ที่บรรยากาศบ้านแกนะไม่มีฝุ่น
เนี่ยลงไปตรงเนี้ยบ้านผู้ใหญ่ชัย
อ๋อ
ลงไปแล้วข้ามห้วยไปหนึ่งห้วย
โอ้ ถ้าจะพาหนูเดินก็ ไม่เอาละค่ะ
เดินลงได้ครับ
คิดฮอดข่อยกันย่างมาโลดเด้อข่อยบ่ย่างข้ามเขาไปดอกเด้อพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องได้ feel จะเบิ่งเนี่ยนี่นี่ feel นี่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 
อยู่บนยอดดอย
adventure ไหมเนี่ยนี่นี่นี่เจอบ่เจอเติบปุ่นละ นี่ขอให้คุณดูนี่เส้นนี้นะคะแล้วคุณจะรู้ แวบแวบ นี่ นี่จะเบิ่งเอาโลดเด้อ ข้างล่างป่ากล้วยเยอะมากเลย
โอ้โห เราอยู่บนยอดดอยตอนนี้หมอกลง
โอ้นี่ทำท่าหน้าหนาวนี่น่าจะแบบ
ปิว
หนาว
หนาวมากที่นี่หนาวมากๆเลย
หนาวมากเลยนะเนี่ย เหมือนกับเหมือนกับภาคเหนือเลยเนาะพี่ปิวเนาะ
ที่นี่นะไม่ต้อง ไม่ต้องหน้าหนาวที่นี่หน้าร้อนนี่แหละ
ตอนกลางคืนใช่ไหม
กลางคืนก็หนาวครับ
ถูกแล้วงั้นนะลูก เราไม่ต้องถามหาแอร์ มันจะมีแอร์ธรรมชาติตอนนี้เราเริ่มเข้าหมู่บ้านแล้วนะคะ จุดตำรวจตระเวนชายแดนบ้านป่าหมากแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับ
บ้าน บ้านเขาพอง
ทีมงานของเรา สองสาวกับสองหนุ่มบ้านป่าหมากนะคะ นี่ค่ะถึงแล้วนะคะบ้านป่าหมาก บ้านเพิ่นก็ยังเป็นเอาไม้ไผ่ ตีแล้วก็เฮ็ดเป็นฝากันนะคะเป็นแฉกๆเหมือนเดิมนะคะ
นี่เราเรา
เรามาดูพี่น้องเราอยู่กันนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะย้อนมาแจกตามบ้านได้
ใช่ใช่แต่เราต้องไปตามพี่ปิวบอกก่อนไปโรงเรียนก่อน
เออใช่
ไปจุดหลักก่อนดีกว่าเพราะเราจะได้ทยอยเอาของออก
ใช่ใช่ เออจะถึงแล้ว
นี่เบิงบ้านนะคะเบิงหมู่บ้านของพี่น้องเขาเนาะค่ะพี่น้องก็จะพยายามนำเสนอให้เบิงกัน ให้เห็นหลายๆด้าน จงภูมิใจเถิดเงินที่ท่านให้เรามาเห็นไหมคะที่นี่ไม่มีไฟฟ้านะคะใช้แผงเอ่อเขาเอิ้นยังนะ
โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์แผงเล็กๆตามหมู่บ้านนะตามข้อละหลังเนาะ
โซลาร์เซลล์
นี่เขายังเหยียบตำข้าวอยู่เลย
เออเดี๋ยวเรามาถ่ายคกกระเดื่องเขาดีกว่า
ใช่ใช่แล้วไปถ่ายที่ทำมีดด้วยอย่าลืมนะ เขาจะมีโคกกระเดื่องด้วยบ้านทำมีดอ่ะ
งั้นเราไปถ่ายที่เดียวก็พอแล้วเราไม่ต้องเดินหลายที่
ตรงนี้มีโบสถ์คริสต์
นี่นี่นะคะโบสถ์คริสต์ตรงที่ฟิวชี้ให้ดูนะคะ
อ่าโบสถ์
คริสเตียน
ที่นี่เขาไม่ใช่พุทธเนาะคริสตจักร
นี่มี ที่เราจะไป
ตรงนี้เป็นคริสตจักร
ที่เราจะไปนอนพุทธ
คริสตจักรบ้านป่าหมาก
เดี๋ยวเราไปนอนโบสถ์พุทธ
พุทธไม่มีโบสถ์
มี
อ๋อเออใช่มีแต่ว่าเราจะนอนข้างข้าง
บทพุทธ
โบสถ์พุทธก็ลืมไปมีสิโบสถ์ที่ว่ามี ฉันก็ลืมไปก็มีโบสถ์อยู่แล้ววัดฉันก็ลืม
บทพุทธปฏิญาณ
นี่นี่นะคะเห็นไหมคะแผงแผงโซลาร์เซลล์นะคะแต่ละบ้านจะมีโซลาร์เซลล์สามารถใส่ได้ทั้งคืนนี่เราจะมาที่ตรงนี้ใช่ไหมพี่
ครับ เดี๋ยวเราเข้าไป
ตำรวจเออตำรวจ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านป่าหมากนะคะอำเภออ่าอำเภออะไร
สามร้อยยอด
อำเภอ สามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
เออ ใช่ใช่
เรามาแล้วเรานำความสุขสู่น้องๆนะคะ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านป่าหมากนะคะ เขาเปิดกันหรือเปล่าหรือเขาปิดเทอมแล้วทำไมมันเงียบเหงาจัง
มันช่วงปิดเทอมแล้วนะเนี่ย
เขามีเขาประกาศเรียกเด็กเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ไปพี่ปิวเขาเป็น ระดับนั้นแล้วเขามีพาเรามาเราก็มาเลยลูกลุงปิวนะไม่ใช่พี่ปิวเรียกผิดเดี๋ยวลุงปิวเคกว้าว
เดี๋ยวผม เดี๋ยวจะลองขึ้นไปดู
หนูว่าน่าจะมีเจ้าหน้าที่โอ้ยมีเด็กอยู่พี่นู่นน่ะเห็นเดินอยู่ตรงอาคารอยู่
เดี๋ยวเด็กมันพูดคำเดียว
เด็กคนไหนที่อยู่หนูจะได้ของขวัญนะเลิก
ประกาศคำเดียวอุ้ยตรงนี้มันเว้ย
แม่แม่พี่พี่มาจากแม่ไหย่น้อย YouTube นะคะเรานำของขวัญมาให้เด็กๆ
ว้าตรงนี้มันเว้ย เด็กมันประกาศทีเดียวก็มากันเพียบเลย
เออเรามาอยู่หอกระจายข่าวนี่เดี๋ยวมันก็ตรึม พอดีเลยได้พักเบรกกินน้ำกินเนื้อกัน
เดี๋ยวจะไม่พอ
โอ้ยมันเหลือเยอะแยะลูกขนมลังหนึ่งตั้งเก้าสิบชิ้น
เอาละ
แต่ทีเนี้ยหมาเนี่ยน่ะหนูไม่ถูกกันกับหมาเนี่ย พี่ใหญ่ลงไปก่อนสิตัวไล่หมา
มันไม่ มันไม่ทำอะไรก็มัน
มึงกัดกูกูจะกัดมึงคืนนะ เข้ามาหอดแล้วนะคะนี่คือตั้งแต่เส้นทางจนกระทั่งมาถึงสถานที่แรกนะคะคือโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านป่าหมากนะคะเรามาถึงแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะ เราจะพบกับเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะแบ่งปันขนมและของเล่นให้เด็กๆนะคะเดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่าเราจะติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ที่ไหนและจะยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ